วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดจากเมืองโครงกระดูกกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยสตีฟใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยจัดไปตรงนี้ก็กระโดดเข้ามาตรงกลางนะเนี่ยโอ้โหมีผีด้วยนะกลัวจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมีผีเต็มไปหมดเลยแล้วอยู่ในเมืองของโครงกระดูกน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะโอ้โหน่ากลัวจริงโอ้โหตรงนี้เป็นรอยเลือดนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังให้ดีได้เลยจัดไปกระโดดข้ามแบบนี้เลยว้าวได้อยู่ได้อยู่กระโดดแบบนี้เลือดไม่ลดเลยสักนิดสักจึงหนึ่งใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตรงนี้เป็นสุสานนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมีเพื่อนกระโดดกลับมาด้วยแล้วก็หล่นลงไปแล้วล่ะโอ้โหน่ากลัวจริงมีโลงศพเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมีแวมไพร์อยู่ในนี้นะโอ้โหแล้วกระโดดเหยียบโลงแวมไพร์เลยละกันไงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปไม่ต้องกลัวเว้วเรามาแล้วกระโดดข้ามแบบนี้เลยครับไม่หล่นเด็ดขาดครับผมสุดยอดครับตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นชั้นหนังสือนะเด็กน้อยแต่เหมือนจะเป็นเขาวงกตนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตามเพื่อนไปดีกว่า
Oh my God. Nope. Nope.
ได้เลยจัดไปไปคนเดียวก็น่ากลัวนะแต่ถ้าไปกับเพื่อนแล้วก็ถึงไหนถึงกันเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแกก็ยังมีชั้นอยู่นะไปด้วยกันได้ไอเด็กน้อยได้เลยจัดไปลุยกันเลยวู้ฮู้ตรงนี้ยังไงฟืบเข้าทางนี้หรือเปล่าเพื่อนไปผิดทางหรือเปล่าไม่ผิดทางหรอกไอเด็กน้อยฉันมาไกลแล้วล่ะโอเคเพื่อนนี่ไงทางออกโอ้ยไม่ใช่นี่มันทางเข้าแย่แล้วไงตัวเราใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลาก่อนนะโอ้โหเพื่อนรู้ทางออกก็ไม่บอกเราเนี่ยเรามาทางเข้าได้ไงล่ะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปสตีฟลุยกันได้เลยเด็กน้อยระวังให้ดีได้เลยจัดไปตรงนี้ทางออกแน่ๆใช่แล้วล่ะเด็กน้อยนี่ไงเจอแล้วล่ะทางออกสุดยอดไปเลยแน่นอนอยู่แล้วเรามันของจริงใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วล่ะฉันขอล่วงหน้าไปก่อนนะเด็กน้อยโอเคหมื่นร้อยเป็นไงบ้างเพื่อนมันก็ดีนะเด็กน้อยแอะโอ้โหโดนจนได้มามามาตรงนี้ต้องกระโดดสินะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกระโดดเลยได้เลยจัดไปแบบนี้ครับผมตามเพื่อนไปเลยติดๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตามฉันมาได้นะฉันเล่นมานานแล้วล่ะแบบนี้นะโอเคเพื่อนบู๊มากันเลยตรงนี้ต้องพังตรงนี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกันเกาะกลุ่มกันไว้จะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวได้เลยจัดไปมาเก็บกะโหลกก่อนเลยครับแล้วก็มาทางซ้ายไม่ใช่ทางซ้ายไอ้โง่ทางขวาโอเครู้เรื่องสุดยอดไปเลยซ้ายขวายังมั่วเลยไอเด็กน้อยแน่นอนอยู่แล้วเรามันของจริงนะโอ้ตรงนี้กระโดดฟึบแบบนี้ครับผมเพื่อนเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกระโดดไปพร้อมกันนะเราจะได้ไปผจญภัยพร้อมกันเด็กน้อยได้เลยจัดไปมาฟึบกระโดดเข้าทางนี้เลยเว้าวมีทางหล่นลงไปข้างล่างด้วยเป็นโคลนดูดหรือเปล่าเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเป็นโคลนดูดนะระวังให้ดีได้เลยจัดไปต้องรอจังหวะนิดนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นว้าวว้าวโอ้โหเพื่อนหล่นลงไปเต็มเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะที่ผ่านได้แน่นอนอยู่แล้วเรามันของจริงแบบนี้เราเล่นทั้งวันเลยล่ะใช่เหรอเด็กน้อยไม่ใช่แอะลุยกันเลยมาลุยกันแล้วเจอเพื่อนเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยด่านนี้คนเล่นเยอะนะสุดยอดไปเลยเพื่อนวู้ฮู้ไปกันเลยดีกว่าว้าวโอ้โหมีโครงกระดูก ปรากฏตัวแล้วด้วยไงโอ้โหของจริงวิ่งไล่เราด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันจะกินเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe ให้เหลือแต่กระดูกเลยล่ะโอ้โหทำไมโหดจังเลยก็ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วฉันจะกินเด็กทุกคนเลยโอ้โหโหดจริงโอ้โหไปก่อนนะครับโอ้โหแล้วไงเราก็ต้องผ่านได้แน่นอนอยู่แล้วมีเพื่อนด้วยร่วมทางไปกับเราใช่แล้วล่ะเด็กน้อยถึงจะเห็นแค่หัวฉันก็เถอะแต่ก็สวัสดีนะเด็กน้อยไว้เจอกันได้เลยเพื่อนวู้ฮู้ไปกันเลยเบคอนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันเบคอนเองนะแล้วเจอกันนะได้เลยเพื่อนวู้ฮู้ไปกันเลยนี่ไงใกล้ถึงจุดหมายหรือยังเนี่ยโอ้โหใจเราไปถึงแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็ว่าอย่างนั้นนะเพื่อนรักแน่นอนอยู่แล้วสตีฟเพื่อนรัก
Oh my god!
ไปกันเลยดีกว่าเวิลข้างหน้าเป็นโอ้โหเป็นอัศวินกระดูกใช่แล้วล่ะเด็กน้อยน่ากลัวนะโอ้โหสุดยอดไปเลยอัศวินกระดูกซะด้วยเวิลน่ากลัวจริงๆเลยคอยสับมีดใส่เราซะด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังให้ดีโอ้โหที่นี่น่ากลัวจริงๆเลยล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยลุยกันเลยดีกว่าโว้วโว้วตัวนี้มีทางให้กระโดดขึ้นไปข้างบนด้วยโอ้โหข้างล่างเป็นลาวาใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังได้เลยสตีฟลุยกันวู้กระโดดแบบนี้ครับผมไปตามทางเรื่อยๆเลยมีเพื่อนล่วงด้วยต่อหน้าต่อตาเราเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลาก่อนนะได้เลยได้เลยลุยกันเลยดีกว่าตรงนี้ห้ามโดนสีส้มกระโดดแบบนี้ครับผมแบบนี้อุ้ยเกือบโดนโอ้โหในที่สุดแล้วก็ผ่านมาได้สุดยอดไปเลยตัวเราไปกันต่อเลยดีกว่าโว้ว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 ตัวนี้ก็กระโดดหลบให้ดีชืบแบบนี้ครับผมตรงนี้ตรงนี้กระโดดชืบแบบนี้โว้วตรงนี้ก็กระโดดชืบได้อยู่ครับไปวนซ้ายครับผมได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยสตีฟกระโดดเหยียบตะแกรงนี้กันเลยเวิร์มีโครงกระดูกให้เราเก็บตรงนี้อีกแล้วเก็บเลยปึ้งเรียบร้อยตรงนี้เป็นกาอะไรแล้วเนี่ยเป็นกาไอ้น้ำนะเด็กน้อยเราต้องรอจังหวะให้มันหายไปก่อนแล้วเราก็ค่อยไปตามทางนะเด็กน้อยได้เลยจัดไปรอลุยกันเลยโอ้โหแต่นานเหมือนกันนะเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยน่ากลัวนะได้เลยจัดไปลุยกันเลยมากระโดดแบบนี้ครับผมไปได้ครับไปได้ครับเราเอาอยู่ครับผมใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราเอาอยู่สุดยอดไปเลยนะตัวเราแน่นอนอยู่แล้วเราเป็นของจริงวู้ฮู้ในที่สุดของจริงก็ปรากฏตัวแล้วล่ะกับแมปนี้นะพิชิตแล้วก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยจัดไปสตีฟลุยกันอุ๊ยข้างล่างเป็นลาวาด้วยร้อนจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันยังรู้สึกร้อนไปด้วยเลยล่ะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังได้เลยเราไม่ร่วงเด็ดขาดเลยแต่ตรงเนี้ยยากนิดนึงนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังได้เลยจัดไปฟึบแบบนี้ครับผมกระโดดรอตรงนี้ก่อนแล้วก็กระโดดไปแบบนี้ทีละจิตทีละจึงนึงนะได้เลยเด็กน้อยฉันว่ามันน่ากลัวนะแบบนี้นะมีโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยมีแต่คนละจ้องจะกินเลือดเราโอ้โหน่ากลัวจริงๆด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องกระโดดไปแบบใจเย็นได้เลยจัดไปกระโดดแบบนี้ครับผมแบบนี้ครับแล้วก็กระโดดลงมาแบบนี้เลยถึงแล้วถึงแล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นเลเซอร์โอ้โหน่ากลัวจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องไปนะมองดีๆนะเด็กน้อยได้เลยจัดไปแบบนี้ครับผมเราเสียเราเสียเราเล่นด่าน
Nope. Nope.
obby บ่อยนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยแน่นอนอยู่แล้วเราเป็นของจริงวู้ฮู้ผ่านมาได้แบบ easy ครับผมตัวนี้คืออะไรบอกให้เราหยุดอุ้ยชึบโอ้โหเหมือน Squid Game เลยทุกคนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยน่ากลัวนะใช่เลยไปไปแล้วได้เวลาไปแล้วสีเหลืองได้นึงหยุดอึบโอเคหยุดได้ครับผม ว้าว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 ต้องรอแบบใจเย็นด้วยใจเย็นนิดนึงไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวเวลาลุยแล้วสีเหลืองหยุดอุ๊บโอ้ยแอบทันแอบทันได้อยู่ตัวเราใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกันเลยได้เลยเตรียมตัวหยุดปุ๊บเรียบร้อยโอ้โหแล้วต้องไปทันไหมเนี่ยต้องลองดูนะเด็กน้อยไปให้สุดเลยได้เลยจัดไปอู้ถึงที่หมายแล้วโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็นโอ้โหค้นหาแบตเตอรี่นี่ไงซ้ายมือเราสีเขียวๆใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกันเลยได้เลยจัดไปแล้วก็ต้องไปใส่สวิตช์ด้วยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะแน่นอนอยู่แล้วไปกันเลยอู้มากระโดดเก็บปุ๊บนี่เรียบร้อยหล่นลงมาแล้วตรงนี้ต้องใส่ฟิวส์นะครับทุกคนใส่สายไฟไอ้โง่แบตเตอรี่ได้เลยจัดไปใส่เลยใส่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 โอ้โหวงล้อค่อยๆหมุนทีละนิดทีละนิดนะเนี่ยเรียบร้อยใส่เสร็จแล้วหล่นลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าว้าวหล่นลงมาแล้วโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยเป็นหนามแหลมกับดักนะเด็กน้อยระวังโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยล่ะสตีฟดูดิหล่นลงมาเต็มเลยแล้วก็แหลมแหลมคมๆทั้งนั้นเลยใช่แล้วล่ะแอะโอ้โหเราล่วงจนได้ล่วงได้ไงโอ้โหของจริงได้เวลาไปกันแล้วล่ะชึบชึบชึบเตรียมตัวหลบทางนี้เลยรอรอรอจังหวะหน่อยนึงฟืบแล้วก็ตรงไปแบบนี้ครับผมตัวนี้ก็ต้องรอตรงนี้นะเว้าวเว้าวเว้าวชึบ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 ตรงนี้ไปแล้วได้เวลาลุยแล้วอันสุดท้ายแล้วครับผมรอแบบใจเย็นเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยรอแบบใจเย็นใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มแกงร้อนๆเลยนะได้เลยจัดไปนะมันทำให้เราใจเราร้อนนะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเข้าประตูมิติกันเลยได้เลยจัดไปปิ้วว้าวหล่นลงมาแล้วโอ้โหอยู่ดีๆก็วิ่งไวซะด้วยสิใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกระโดดไปเลยได้เลยจัดไปลุยกันว้าวนี่กระโดดแล้วแบบนี้ครับผมได้อยู่โอ้โหผมวิเศษแน่ๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเมืองนี้มันน่ากลัวมืดครึ้มนะระวังจะตกอยู่ในหุบเหวของความมืดโอ้โหของจริงดาร์คเวเดอร์ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังดาร์คเวเดอร์นะมัน Star Wars นะไอ้โง่สุดยอดไปเลยตัวเราไปกันเลยดีกว่าชึบกระโดดแบบนี้ครับผมเดี๋ยวเวลาลุยต่อครับแบบนี้ครับได้อยู่ได้อยู่ครับตรงนี้ทางตรงง่ายๆ easy easy ครับผมข้างหน้าก็เป็นประตูมิติอีกแล้วเตรียมตัวครับผมไปกันเลยอูนมาครับมาครับได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยชึบตรงนี้กระโดดวู้ฮู้ไปเลยอูนเข้าประตูมิติกันเลยดีกว่าไปกันเลยฟิวโอ้โหมาแล้วพร้อมที่จะตายหรือยังถามเราแบบนี้ซะด้วยอุ้ยของจริงเรามีบาซูก้านะครับเอาไปกินน้องปืนระเบิดบึมบึมเลยเจ้า skeleton หัวกะโหลกซอมบี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยสตีฟลุยกันยิงเจ้าหัวกะโหลกนี่เลยเลือดเยอะมากๆเลยตั้งหนึ่งพันห้าร้อยไม่ใช่หนึ่งพันห้าร้อยไอ้โง่เลือดหนึ่งหมื่นโอ้โหโหดจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
Oh my god.
ว้าวมี มีเก็บความเร็วด้วยโอ้โหวิ่ง speed เลยเก็บแล้ววิ่งความเร็ววู้เราวิ่งเร็วครับทำอะไรเราไม่ได้ครับผมไม่ได้เด็ดขาดครับยิงครับรัวๆครับโอ้โหโดนไปโดนไปไอ้น้องมีเก็บระเบิดตรงนี้ด้วยเก็บเลยปึ้งเรียบร้อยกลายเป็นระเบิดไปเลยไอ้น้องยิงรัวๆครับปึ้ง ปึ้งว้าวว้าวว้าวได้อยู่ได้อยู่จะชนะแล้วโอ้โหอีกตั้งเยอะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปโอ้โหนู่นยิงรัวๆยิงรัวๆเลื่อนรถทีละหนึ่งร้อยเองเหรอเนี่ยห้าสิบไอเด็กน้อยโอ้โหลดน้อยจังเลยอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องพยายามมากกว่านี้นะเพราะปืนเรามันกระจอกงอกง่อยโอ้โหของจริงปืนเรากระจอกงอกง่อยซะด้วยสิเวิลด์ตุนกระโดดครับเอาระเบิดไปกินครับผมโดนครับระเบิดครับยิงครับยิงต่อเนื่องครับทำอะไรเราไม่ได้ครับผมกระดูกอ่อนแอครับไม่ยอมกินนมก็แบบนี้แหละครับกระดูกไม่ค่อยดีนะครับผมใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องกินนมไปเยอะๆนะเราถึงจะมีกระดูกที่แข็งแรงใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยยิงเลยมาเหลือเหลือหกพันเก้าร้อยเวิร์หายไปแล้วด้วยทำไงทำไงปุ๊บเก็บระเบิดไปกินนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เองโหเรารู้ทันนะต้องใช้ระเบิดเป็นตัวช่วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยสตีฟยิงกันเลยเหลือเหลือครึ่งจะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วใกล้เราอึดใจเดียวและตอนนี้เราเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับทุกคนเลือดเหลือสองร้อยแล้วได้เวลาลุยกันแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยโอ้โหหล่นลงมาตรงนี้ด้วยนะสุดท้ายยิงพร้อมกันครับทุกคนบึ้มเรียบร้อยครับผมวู้ฮู้ตัวเราแหลกสลายเลยสุดยอดไปเลยตัวเราโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว